สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Deluxe Car ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกมิติ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ Honda WR-V รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยมในหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วย เมื่อพูดถึงการออกแบบของ Honda WR-V สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ดูสปอร์ต ไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน และยังเสริมด้วยไฟส่องสว่างกลางวัน DRL ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในทุกการขับขี่ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูแข็งแรงพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มบุคลิกความเป็น SUV เต็มรูปแบบ หลังคาและสปอยเลอร์ดีไซน์ลงตัวกับไฟท้าย LED ทำให้ Honda WR-V ดูมีสไตล์และดึงดูดทุกสายตา ภายในห้องโดยสารของ Honda WR-V ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน เบาะนั่งกว้างขวางและใช้วัสดุคุณภาพสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นไปอย่างสะดวกสบาย ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงที่คมชัด เติมเต็มบรรยากาศการขับขี่ได้อย่างลงตัว ด้านเทคโนโลยี Honda WR-V มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่ถือเป็นจุดเด่นของ Honda ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือที่แคบๆเป็นเรื่องง่ายนอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน ในด้านสมรรถนะ Honda WR-V ใช้เครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัดที่ให้กำลังเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งตอบสนองได้ดีระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ช่วยให้การขับขี่เต็มไปด้วยความมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างที่ปรับแต่งมาอย่างเหมาะสม ให้ความรู้สึกมั่นคงในการเข้าโค้งและยังซับแรงกระแทกได้ดีเมื่อต้องเจอถนนขรุขระ ในเรื่องความประหยัดน้ำมัน Honda WR-V ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ Earth Dream ที่ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพและความประหยัดน้ำมันทำให้ผู้ใช้สามารถขับได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงมากนัก อีกทั้งยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานยุคใหม่ หากพูดถึงการใช้งานจริง Honda WR-V ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้หลายด้านด้วยขนาดตัวถังที่ไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้ขับง่ายและคล่องตัวในเมือง แต่ก็ยังคงมีพื้นที่ใช้สอยภายในที่กว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระ เบาะหลังสามารถพับกลับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ตามความต้องการ ซึ่งเหมาะมากสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือคนรุ่นใหม่ที่ชอบการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ Honda WRV แตกต่างจากคู่แข่งคือความครบเครื่องในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่ดูสปอร์ตเทคโนโลยีที่ทันสมัยความปลอดภัยที่ไว้ใจได้สมรรถนะที่เหมาะสมต่อการใช้งานจริง และความประหยัดที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์คนเมืองได้เป็นอย่างดี สรุปแล้ว Honda WRV ไม่ใช่แค่รถ SUV ที่มีดีไซน์สวยงามเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัย สมรรถนะที่มั่นใจได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง และยังประหยัดน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริง คุ้มค่าและยังคงความหรูหราในแบบฉบับของ Honda สำหรับใครที่กำลังมองหารถคันใหม่ Honda WRV อาจเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้อย่างครบถ้วน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Deluxe Car เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ